สวัสดีครับ AIS Play ครับนำคุณผู้ชมนะครับมาติดตามชมการแข่งขันฟุตบอล M150 Championship ครับเกมประจำ matchday ที่ 15 ครับคู่แรกของสัปดาห์นี้ครับเรามากันที่สนามลีโอสเตเดียมครับเป็นการพบกันของราชประชาครับเฝ้าบ้านรับการมาเยือนของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดในส่วนการบรรยายผมธีรวัฒน์การไวทิพย์คุณเจษฎาพรศรีสงครับ เอาครับเขาดาวคิกออฟครับผู้ตัดสิน เตรียมตัวที่จะเป่าเริ่มเกมครับ เกมคู่แรกของศึกไทยลีก 2 ประจำสัปดาห์นี้ครับที่ลีโอสเตเดียมครับ คุณวัฒนยูครับกรรมการในเกมนี้เป่าเริ่มเกมครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทีมเยือนเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายมาในเสื้อสีส้มนะครับขณะที่ราชประชาเจ้าบ้านมาในเสื้อสีขาวนะครับ ยึกยักอยู่2ทีแล้วครอสเข้าไปลูกนี้โอ้โหบอลแรงแต่ตามมาเล่นครับลูกนี้ จ่ายเข้ามาแล้วโอ้โหเกือบได้ประตูขึ้นนำเลยครับทางราชประชาครับ
โอ้จังหวะที่บอลมันสุดเส้นหลังพอดีครับแนวรับเมืองกาญจน์ตามไม่สุดนะฮะโอ้ยังดีที่ปรินเนี่ยยัง ไปปัดมาได้คือการปัดของปรินก็เกือบจะปรินเข้าโกตัวเองครับดูครับกำลังจะเข้าอยู่แล้วครับกรวิทย์เนี่ยมาเคลียร์ไว้ก่อน
มาชูก้าครับวิ่งเข้ามายิงลูกนี้ปัดลินครับต้องเซฟแต่ต้นเกมเลยครับปัดข้ามคานไปครับ
ดูครับบังคับให้มันเข้ากรอบไว้ก่อนครับมาชูก้ากระโดดมาเบาๆครับปรินก็ดักไว้อยู่แล้วครับ
ให้ใกล้ๆลูกนี้เพื่อนชิงคืนสวยมากเลยครับเอาแล้วครับขึ้นมาเข้ากลางจังหวะนี้ทำชิงกันแล้วได้ยิงไหมครับโอ้โหทางปรินออกมาเร็วครับแหมมาอีกแล้วครับราชประชาครับ
ดูจังหวะภาพรีเพย์ครับทะลุช่องมาสวยเลยนะครับแล้วดูครับ 1-2 ชัดเจนไม่ล้ำหน้าครับ โอ้โหถึงบอลพร้อมๆกันเลยครับ
พื้นที่มีครับตรงกลางสนามเลือกที่จะให้มาไคออนหลุดเหมือนกันนะครับจังหวะนี้จะได้ง้างไหมครับยิงเลยครับด้วยขวาโอ้โห แม่บอลไปฉลับแนวรับของราชประชาเป็นลูกเตะมุมครับทีมเยือนจิตปัญญาเปิดเข้ามาแล้วได้เช็ดลูกนี้ แม่อัสซัมเซาครับโฉบมาเช็ดลูกนี้เสาแรกครับบอลไปติดเซฟของเกียรติพลอุดมครับ
ดูจังหวะปั่นเข้ามาครับเสาแรกของจิตปัญญาที่สุดครับ
ให้ออกมาลูกนี้แล้วจ่ายเข้าไปครับด้านในมีลุ้นแล้วได้ยิงเลยครับลูกนี้ติดเซฟเป็นซ้ำอีกทีนึงไม่เข้าครับโอ้โห
โอ้จาเดลครับลูกนี้โอ้ส้มหล่นไปเลยครับต้องดูว่ามีธงหรือเปล่าถ้าไม่มีธงน่าเสียดายมากครับ โอ้เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่มีเสียงนกหวีดก็อาจจะไม่มีธงครับดูจังหวะการหลุดขึ้นมาฝั่งนี้ก่อนครับโอ้นี้ก็เลือกยิงแล้วโอ้โหชัดเจนครับไม่ล้ำหน้าครับจาเดล บอลของเมืองกาญจน์ครับบิวอัพขึ้นมาบ้างครับแล้วบิวอัพแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับธรรมยุทธ์เอาบอลเข้ากรอบเขตโทษได้ยิงอีกทีนึงโอ้โหยังมาแก้ตัวได้ครับกรวิทย์นาวิเศษ
ได้ง้าง2ทีแล้วนะครับธรรมยุทธ์ แล้วเลือกที่จะบอมออกมาทางซ้ายลูกนี้ไคออนตามมาเก็บได้ด้วยครับมีพื้นที่ครับจิตปัญญายิงด้วยขวา บอลผู้ตัดสินให้เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับ
โอ้น่าเสียดายครับ
มันครับทุ่มเข้ามาลูกนี้อนุสรณ์ให้มาครับโอ้อาซัมซาวโดนลุม3ตัวครับ ไปได้ครับ แล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ ขึ้นโขกไม่ถึงครับ โจนาธานเฮส โจนาธานเฮสตักด้วยซ้ายลูกนี้ถึงไคออนแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห เอาจนได้ครับเมืองกาญครับ1-0ครับไฮสันไคออนครับ
โอ้บอกแล้วครับจังหวะการสามประสานของแดนหน้าเมืองกาญนี่อันตรายจริงๆครับดูจังหวะภาพ replay ครับดูโจทาน
เมืองกาญยูไนเต็ด ผู้เล่นหมายเลข7เฮริสัน
โอ้คือ
ไคออน
มันก็บอกลำบากเลยครับลายเราก็ไม่ได้เห็นแบบเป๊ะๆครับแต่มันก็มีก้ำกึ่งเล็กน้อยครับแต่ประตูมาแล้วนะครับ
เปลี่ยนแกนครับเฮสออกขวาสุดรัชนนท์เติมขึ้นมาจังหวะนี้โอ้เก็บบอลแล้วลองยิงด้วยขวาลูกนี้ แหม เกือบได้ลุ้นครับชูก้ามองเพื่อนครับแล้วอัดด้วยซ้ายลูกนี้กรวิทย์ยังอยู่ครับแต่บอลจังหวะ2จาเดียวได้ตามมาโขกลูกนี้
โอ้โห โอ้โหกรวิทย์นี่น่าจะสองจิตสองใจครับ
เปิดเข้ามาครับลูกนี้จาเดียวเก็บเล่นในกรอบเขตโทษมีการปะทะกรรมการปล่อยครับ ผู้เล่นเมืองกาญจน์เจ็บอยู่นะครับแต่ว่าราชประชายังไม่เตะทิ้ง ออกมาตรงกลางครับสีไทย ยังไงครับณัฐวัฒน์ เลือกที่จะครอสลูกนี้เข้าไปจาเดลจะเล่นท่ายากแล้วจังหวะนี้ได้ยิงด้วยซ้ายโอ้โหเซฟได้ยังไงครับทางปรินกุญชรลูกยิงของทางธรรมยุทธ์ครับ
โอ้โหลูกนี้นี่พยายามจะฟ้องนะครับว่ามีผู้เล่นของ เมืองกาญจน์เจ็บอยู่ครับ
ณัฐวัฒน์ครับให้มาแล้วจะไปแล้วครับทางราชประชาณัฐวุฒิเปิดลูกนี้โอ้โหเอาอีกแล้วครับแหมเท้าซ้ายรอยิงเลยครับแต่มันยิงไม่โดนครับจาเดล ราชประชาไปจับยาวครับแล้วเมืองกาญจน์ตัดบอลกลับมาได้แล้วครับเอาแล้วครับลูกนี้โจทันเฮสจ่ายมาอาซัมเซาโล่งๆ 2-0 สิครับโอ้โห โอ้พลาดกันหน้าบ้านครับจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วครับเสียเพิ่มครับราชประชาครับ
โอ้โหจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับลูกนี้ โอ้เป็นการพลาดและเนี่ยแหละครับ โอ้สามประสานต่างชาติของเมืองกาญจน์น่าสนใจเหลือเกินครับดูจังหวะการไปจับบอลยาวครับ
ผู้เล่นที่ทำประตูให้กับสโมสร
แล้วพอจับบอลยาวเนี่ย
เมืองกาญยูไนเต็ด
มีฟ้องว่าแฮนด์บอลแต่สุดท้ายเมืองกาญจน์เลือกเล่นต่อนะครับ
ผู้เล่นหมายเลข 10 เลนโดร
และดูจังหวะความคลาสสิกของโจทานเฮสครับดูครับ
อัสซัมซา
เหมือนมีตาหลังเลยครับอาจจะอยู่ในเหลี่ยมที่ยิงไม่ได้ครับ ดูจังหวะตัดมาได้ก่อนครับนี่ครับฟ้องว่าแฮนด์บอลแล้วไม่แฮนด์ครับเล่นต่อทันทีครับ แล้วดูจังหวะ ทะลุช่องมาแล้วเกี่ยวด้วยขวาครับก่อนจะเป็นการแปรสวนทางเข้าไปของอาซ่าครับ
แล้วจังหวะนี้ออกมาทางขวาครับราชประชาได้ครอสเข้ามาลูกนี้จาเดียวโอ้โหไม่ได้อีกแล้วครับไม่น่าเชื่อครับจาเดียวครับ
โอ้โหช็อตนี้
เฮสเลาะริมเส้นทางขวาครับหนีมาหนึ่ง ฝากเข้ามาด้านในจิตปัญญาคืนครับ แล้วยังไงครับเฮสลูกนี้โดนเสียบครับโอ้โหอ้าว
น่าจะมีศอกครับน่าจะมีการสะบัดแขนไปโดนมาชูก้าครับ คือเจ้าตัวก็รู้เลยครับมีจังหวะการ เหวี่ยงแขนไปหน่อยครับผู้ตัดสินก็ตาไวครับ ดูครับดูจังหวะที่ เนี่ยเกี่ยวมาแล้วเนี่ยครับโอ้โหใช้มือครับมีมือไปก่ายบริเวณหน้าของทามาชูก้าครับ
รัชนนท์นี่ เห็นมาชูก้าได้บอลปุ๊บรีบวิ่งเข้ามาใส่เลยครับแล้ว ไปทำฟาวล์ทางจาเดลครับทางด้านของธนชัดครับแล้วใบเหลืองแรกของเกมเลยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับเหลืองแรกของเกมครับผ่านมา56นาทีครับจังหวะเตะด้านหลังครับธนชัด ดูครับจังหวะเข้าช้ากว่านะครับจับบอลแรกได้ก่อนครับจาเดล
ให้มาครับใกล้ๆรณยศเลือกที่จะบอมด้วยขวาลูกนี้มันชูก้าไม่ไหวครับโอ้บอลแรงมากครับหลุดออกหลังครับ
ได้โจมตีบ่อยครั้งนะครับจังหวะการขึ้นเกมทางฝั่งขวาของราชประชาครับ
เอาละครับมีโอกาสครับสำเริงครอสลูกนี้โอ้โหแล้วคนที่ไปดักใครครับ
โอ้กรวิทย์เหมือนเดิมครับ นี่แหละครับนี่คือการอ่านเกมเลยครับโอ้จังหวะ ไปนอกกรอบเขตโทษนี่ ถือว่าจัดจ้านเลยครับ
โอกาสจบสกอร์ยังไม่ชัดนะครับในช่วงครึ่งหลังของทางเจ้าบ้านราชประชาครับบอมเข้าไปครับมาชูก้าลูกนี้โอ้โหแล้วคนเดิมครับจาเดลจังหวะนี้ยิงไม่โดนครับ
ลูกนี้เป็นเท้าขวาครับ โอ้จังหวะการจ่ายของมาชูก้านี่ สวยเลยครับดูจังหวะชิงเหลี่ยมกันแล้วก็ไม่ล้ำหน้าเลยครับชัดเจนครับ มันมาเข้าเหลี่ยมเท้าขวาครับ
ราชประชาครับจังหวะนี้มันชูก้า งัดด้วยซ้ายลูกนี้จาเดลได้โคกลูกนี้บอลย้อยๆเรียบร้อยครับโอ้โหเอาจนได้ครับ
โอ้
โอ้โหจาเดลวันนี้อย่างน้อยๆมีสกอร์แล้วครับไล่ขึ้นมา1-2ครับหลังผ่าน70นาทีครับราชประชา
ดูจังหวะการขึ้นเกมมาก่อนนะครับ คือช็อต แหมอันนี้เป็นช็อตต่อเนื่องกันก่อนนะครับที่ไคออนโดนหนุนไปครับ ที่มีการโวยเกิดขึ้นครับ
หมานชูก้าเปิดด้วยซ้ายลูกนี้ได้โขกโอ้โหเกือบที่จะตีเสมอเหมือนกันครับแล้วคนเดิมอีกแล้วครับจาเดลครับ
โอ้ตอนนี้จะหยุดยังไงดีครับ เปิดสวยๆก็ไม่แน่นะครับได้ลุ้นไหมนี่แหละครับ กรวิทย์อีกแล้วครับ โอ้นี่ไปทั่วทั้งสนามเลยครับกรวิทย์นามพิเศษ
ชะลออยู่ 2-3 ทีแล้วบอมด้วยซ้ายลูกนี้ขึ้นมาราชประชาไม่ได้โขกครับบอลสกัดออกมาแล้วจังหวะ2ยิงหน้ากรอบลูกนี้โอ้โหติดเซฟปรินครับแม่เกือบตีเสมอลูกยิงของสำเริงครับทางขวามีพื้นที่นะครับ มีอาซัมเซาประคองให้อยู่เลือกที่จะลุยเองดีกว่าครับเฮสลูกนี้หนีไป3คนครับแล้วหักเข้าซ้ายลูกนี้จุดโทษครับ โอ้โหเก๋าจริงๆครับโจทานเฮสครับแม
โอ้โหคือก็ต้องโทษแนวรับทางราชประชาครับ
่ วิ่งเข้ามาลูกนี้ยิงด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห 3-1 ครับเกมกลับไปห่าง2สกอร์อีกครั้งครับโจทานเฮสนาทีที่78ครับ
โอ้วันนี้3ประสานของ เมืองกาญจน์ครับ ครบถ้วนเลยครับ
ครับผู้เล่นที่ทำประตูให้กับสโมสร
ประตูแรกของโจทานเฮสครับในไทยลีก 2 ครับ
เมืองกาญยูไนเต็ด ผู้เล่นหมายเลข 20 ยอร์นฮาร์ริส
ดูจังหวะการเลี้ยงฝ่ามา2คนก่อนนะครับมีทั้งมาชูก้าแล้วก็ดูช็อตนี้ครับ มันก็พูดยากเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้เห็นมุมสุดท้ายครับ แต่ต้องชมจังหวะการยิงลูกนี้ฮะของทางโจทานเฮสคมกริบเลยครับเลือก ไปทางซ้ายมือของกิติพลอุดมนะครับแล้วยิงเข้ามุมพอดิบพอดีครับ
จาเดล คืนมาก่อนครับมันจูก้าเปิดลูกนี้บอลย้อยๆแล้ว ให้ได้เสียวบ้างเล็กน้อยครับแหมหลุดออกหลังไปครับ ไฮซันไคออน ทำชิงกันกับอาซัมซาวโอ้โหสวยจริงๆครับแล้วให้คืนมาลูกนี้ไคออนชิงคืนทีนึงอาซัมซาวยิงเรียบร้อยครับโอ้โหฝังครับ4-1ครับโอ้โหดูการทำเกมกันของไคออนและอาซัมซาวครับสุดๆจริงๆครับ
โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าราชประชาดูเล่นเลยครับและดูครับมารวมพลังกันหน่อย <laughs> โอ้ย อาซ่ากับไคออนก็บอกต้องการ2คนครับเฮดไม่น่าเกี่ยวครับโอ้แต่ช็อตนี้ต้องให้2คนนี้เลยครับดูครับตรงกลางครับ one two 1ทีก่อนนะครับ 1-2 เห็นแล้วให้แล้วไปครับแล้ว โอ้ชัดเจนครับไม่มีจังหวะล้ำหน้าชัวร์ครับ โอ้ช็อตนี้ก่อนจะปิดด้วยการ ยิงของอัสซัมเซาครับดูครับ 1-2 แล้วตอกส้นต่อมาอาซารับบอลครับให้มาแล้ว ทางไคออนต่อมาอีกทีหนึ่งครับ ยิงด้วยขวาเลยครับคมกริบเลยครับ
โอ้ลูกนี้นี่ high class จริงๆครับการเล่นกันของทั้งสองคนครับนี่แหละครับคือโอ้โหประสบการณ์ทั้งนั้นเลยครับที่ไป เล่นกันมาใน ฟุตบอลระดับสูงของไทยลีก1ครับ ให้เข้าไปครับ โอ้โหลูกนี้ยังหาเหลี่ยมเปิดกันอยู่ครับแล้วเปิดลูกนี้เข้ามา จาเดลเพื่อนสายเติมไม่เห็นครับคืนมาก่อนครับแล้วตั้งป้อมง้างลูกนี้โอ้โหบอลไป หลุดออกนอกกรอบไปครับลูกยิงของทางรณยศครับ จาเดลให้เข้ามาด้านในมันชูก้ามีพื้นที่นะครับแต่ว่ามันไม่มีจังหวะยิงให้เข้ามาลูกนี้ล้มลงไป
อ้าว โอ้ช็อตโต้กลับขึ้นมาครับของราชประชาครับ
น่าจะเป็นทางจาเดลหรือเปล่าครับได้ลองบ้างครับยิงด้วยขวาลูกนี้อัดเลียดเลยครับไปติดเซฟทางปริงกุญชรครับตรงกลางประตูครับ
มันเป็นเหลี่ยมเดียวเลยครับดูจังหวะยิงแบบนี้ก็ต้องเน้นความแรงแล้วก็ลอดกำแพงมาได้จริงครับแต่ เหลี่ยมแบบนี้ก็เห็นแล้วครับปรินกุญชร
เป็นทางจิตปัญญาให้เข้ามาอมรเทพชิงมาลูกนี้ไคออนตั้งป้อมยิงด้วยขวาติดเซฟทางเกียรติพลอุดมครับโอ้โหจะเอาอีกครับเมืองกาญจน์ เป่านกหวีดให้สัญญาณหมด เวลาการแข่งขันในนัดนี้นะครับเป็นทางด้านของราชประชาครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์1-4ครับ แล้ววันนี้เวลาของการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับจากสนามลีโอสเตเดียมครับผมธีรวัฒน์การไวทิพย์คุณเจษฎาพรศรีสงฆ์ขออนุญาตอำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ